ของพระเจ้าอินทรวดี ท่านเตือนว่า อย่าให้เลือดครึ่งนาคนั้นถูกเรียกด้วยความเศร้า เพราะนั่นคือคำสัญญาแห่งดินน้ำที่แม้เทพยังห้ามไม่ได้ พระเจ้าอินทรวดีรับคำและตั้งเวรยามดูแลเจ้าหญิงอย่างเข้มงวด ไม่ให้นางต้องรับรู้ถึงความทุกข์ใด แต่ความสงบสุขไม่เคยยืนยาวในโลกมนุษย์ครับ เมืองศัตรูและสงครามที่ไม่อาจหลีก ในอีกฟากหนึ่งของภูเขา มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเวียงสุวรรณ เจ้าผู้ครองเมืองนั้นคือเจ้าชายรามอินทร์ นักรบผู้หยิ่งยโสและกระหายอำนาจ เขาได้ยินคำร่ำลือถึงความงามของเจ้าหญิงสุภาลักษณ์ และต้องการได้เธอมาเป็นมเหสีเพื่อเสริมบารมี เขาส่งสารสู่ขอสามครั้ง แต่พระเจ้าอินทรวดีปฏิเสธทุกครั้ง เพราะรู้ว่าเจ้าชายรามอินทร์เป็นผู้กระหาย